สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับสวัสดีช่วงบ่ายๆครับ อ่าบ่ายนี้ครับพี่จ่าปทุมราชครับพาพี่พาน้อง อ่ามาเบิ่งงัวทองห้าเดือนกับงัวแยกลูกลักพันครับพี่น้องเอาถูกๆคือเก่าครับพิกัดบ้าน สหกรณ์นิคมครับตำบลหน้าหว่าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับ อ่าเบิ่งแต่ละชุดน้ำกันครับสองตัวเด้อพี่น้องเด้อแมงแม่ทองตัวนี้ก่อนนะครับเป็นงัวทองห้าเดือน ประกันทองครับลำโตยาวๆพี่น้องใหญ่ๆอย่างสี่แหละครับ อ่าทองห้าเดือนครับเปิดไว้ถูกๆนะครับเปิดไว้หนึ่งหมื่นเก้าพันครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันครับส่งฟรีให้ร้อยโลด้วยครับพี่น้องครับหนึ่งหมื่นเก้าพัน ล่ำย่าวอัดหลาดวันรถไฟพี่น้อง นะครับเป็นบรามันลูกผสมไทยใหญ่นะครับสูงร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับเคยมีลูกละสองตัวนะครับตัวที่สามในท้องครับ ท้องห้าเดือนครับตัวท้องเรียบร้อยประกันท้องครับขาทกขาถอนประกันให้สิบห้ามือครับพี่น้องครับท้องประกันให้ครับสมบรามันแดงสมตัวมาครับ ตัวแรก ตัวที่สองเปิดแปดแปดพันหาครับจะเบิ่งกันเป็นว่าแยกลูกครับ อ่ะจมูกสีดำครับบอฉีกครับคลิปหูดำใบหูบอฉีกครับเขาบ่อยแต่งครับพี่น้องเดิมเดิมทุกอย่างอ่ะตรงแก้มเพิ่นมีห้อยตลอกนิดนึงเพิ่นก้มยาก้มกินหญ้าเมื่อกี้นี่ถือน้ำมังจับหน่อยนึงน้อยห้อยขูดนิดนึง นะครับตลอกหน่อยนึง อ่ะลำยาวๆพี่น้องเล็บดีก็เท่าดีครับ หัวทองพี่น้องหัวทอง นะครับโค้งใหญ่เด้อพี่น้องโค้งใหญ่ หมื่นเก้าห้อง นะครับราคาคุยกันได้ครับส่งฟรีร้อยโลครับ สูงร้อยสี่สิบเอ็ดบวกลบครับ เครื่องดำพ่วงหางดำครับ ได้มาใหม่ๆสดๆพี่น้องเอ้ยลงรถใหม่ๆเลยหญ้าก็ว่าได้กินอยู่นะครับ อ่ะตกท้อนประกันให้ท่องประกันให้ครับ อ่ะเครื่องดำนะครับเครื่องดำ นะครับพ่วงหางดำนุ่มสีเต่าครับ นี่นะครับ หมื่นเก้าพัน นะครับสนใจก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้ นะครับ นี่อาเล็บดีก็เท่าดีนะครับนุ่มตีเต่าไม่มีติง อู้ลำตัวพันยาวแห้งมากเลย นะครับบรรยากาศบ่ายๆครับพี่น้องบ่ายสองบ่ายสามนี่แหละบ่ายสามแล้วล่ะ อ่ะเบิ่งฟังนี่ครับ นี่ด้านหลังก็เป็นปลายหญ้า นี่ครับ เอา หมื่นเก้า งัวทองพี่น้อง นะครับราคานี่ส่งฟรีให้ร้อยโลนะครับ หมื่นเก้า หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับมากถึกใจกระโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้ครับพี่น้องครับนี่ เบิ่งไกลๆนะครับลำ ยาวๆจังสีละนะครับเล็บดีอ่าข้อเท่าดีครับพี่น้องครับเดี๋ยวจับให้เบิ้งนะครับพี่น้องเดี๋ยวจับให้เบิ้งนะครับมาดูมา นี่ครับ จับให้เบิ้งนี่ นี่ครับมาไม่ไหมพี่น้องเขาจับไปแล้วหญ้าเขาได้กินน้ำกันอยู่ นี่ครับรูปได้จับได้บายได้ครับ เชื่องพี่น้องแต่เพิ่นยังตื่นอยู่เพราะว่ามาใหม่ๆนะครับผมกุม กุมวัดเพิ่นแล้วก็กุมใส่กระดิ่งให้เพิ่นพี่น้อง <laughs> อ่ะนะครับ หมื่นเก้านะครับ นี่อ่าเบิ่งทางท้ายนะครับเป็นงัวหมาดกลางครับบ่จอยแห้งบ่อ้วนแห้งครับตาหลังกว้างดีอยู่เอาไปเลี้ยงเพิ่มเติมเอาครับราคาหลักหมื่น นะครับราคาบ่ถึงสองหมื่นแต่ได้งัวทองไป นี่โค้งสร้างยังไงสิละนะครับ เอาเป็นตัวแรก นะครับเอาเบิ่งทางยางเพิ่นสิไปหาหมูอีกตัวหนึ่งผลกินหญ้าอยู่อันนี้ก็ห้อยไอ้เอียงก็ ไอ้แก้รถนะผ้าใบข้างๆห้อยหะหน่อยนึง นะครับ โอ้ยใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ยตัวนี้ คือใจนะครับคนมักงัวใหญ่อ่ะเดี๋ยว ยางโชว์จังหน่อยนะครับขอของเลยก็ได้ ต่อไปก็สิเบิ่งงัว อ่า แม่แยกลูกครับราคาเบาๆครับพี่น้องบัดนะไป เชือกกับคลองละบัดเอานี่ครับ อ่าจูงไหนง่ายเลยครับ ไปลูกไปขอกไป เบิ่งทายางมันครับพี่น้องอ่านี่ครับ ต่อไปครับไปเบิ่งตัวที่สองเลยครับ ตัวที่สองนะครับเป็นงัวไทยงัวไทยกลางนะครับสูงร้อยยี่สิบหกบวกลบครับ เป็นงัวแยกลูกครับเปิดลักพันนะครับ แปดพันห้า ซื่อๆนี่พี่น้อง แปดพันห้า ตัวนี้เราส่งฟรีให้ห้าสิบกิโลครับพี่น้อง เคยไปลูกละสองโตครับพี่น้องครับแยกลูกนะครับนมเพิ่นก็ยังมันนี่เขาได้ยุบอยู่นะครับอ่ะจมูกดำคลิปหูดำเรื่องเล่มยานี่ยกดิโป้ให้เพิ่นลวด เป็นงัวที่เล่มยาปุ๊บสุดยอดพี่น้องเลี้ยงง่าย นิสัยเชื่องครับมันเตา แปดพันห้า นะครับสถานะตอนนี้บ่แน่ใจว่าเขาเจ้าสมบูรณ์ยังครับไปดูเอา นะครับนี่จมูกดำคลิปหูดำเข้าเปลี่ยนให้แล้ว นมสีเต้าครับเล็บนะครับอ่าเล็บหลังกันยาวนิดนึงบ่ได้น่าเกลียดครับนิดเดียว นี่ครับ เอาน้องคูณนะคูณนะครับอ่ะนี่ครับ อ่าเดี๋ยวพี่จ้าเขาจับให้เบิ้งครับพี่น้อง หูเด้อพี่น้องเด้อหูเด้อแปดพันหา บอส้นบอยัง จับไอ้ซื้อให้ผู้เฒ่าผู้แก่เลี้ยงได้พี่น้องว่าตัวนี้หูมันเตา หูแห้ง นะครับหูแห้ง เล่มหญ้าเก่งพร้อมอ่ะขวัญจับดีจับชั่วโมงนะครับนะครับสูงร้อยเศร้าหก ราคานี่ผมส่งฟรีให้อ่า ห้าสิบโลอ่ะเบิ่งฟังขวามันพอดีนะครับเพิ่นหวนหาตัวเมื่อกี้ล่ะถ้าผู้ใดพอมีเงินก็สามารถที่จะ ซื้อไปน้ำกันก็ได้นะครับพี่น้องหูหูรับตาพิบๆหูแห้งหัวแยกลูก นี่ครับ เอาไปเลี้ยงเล่นพี่น้องผู้ใดมีเงิน หลักพันนะครับมีเงินแปดพันอยากได้งัวไปเลี้ยงเด้ไปเลี้ยงเล่นพี่น้อง เบื้องด้าน ถ่ายเพิ่นนะครับเครื่องดำ พ่วงหางดำครับนี่นมเพิ่นได้ปะคุณแยกลูกได้ บ่โดนครับพี่น้องนมยังเป็นเต่าอยู่เห็นปะ ครับจังนั้นก็อ้วนเร็วครับบาดนี้ดูบ่ได้กินนม เดี๋ยวเบื้องทางยางน้องไปเลย นี่เห็นปะนม นะครับ ราคา แปดพันห้า แปดพันห้าซื้อๆคุยกันได้พี่น้อง นะครับน้องคูณเชิงเชื่อง เป็นตัวที่สองครับหรือว่าได้พ่อแพ็คแพ็คก็ได้นี่เล็บก็ไว้น่าเกลียดนะครับนิดเดียวก็ธรรมดาแหละบ่ได้ยาวบ่ได้ยังหรอก นี่ครับนี่แหละธรรมดางวดไทยเฮา ออกคอกดูดูกะ เดี๋ยวกะงาม นี่ครับเอา ขาทุกขาทอนประกันให้คือเอาครับสิบห้าหมื่นครับสูงร้อยเศร้าหกด้วยพี่น้องเด้อเคยไปดูกับสองตัวครับสถานะตอนนี้ไม่แน่ใจว่าสมหรือยังครับเอาไปดูเอาอาทิทองไปก็ได้นะครับ แยกลูกได้บ่โดนนะครับนุ่มกำลังยุบนะครับกำลังยุบ พิกัดคอกงัวครับอยู่บ้านสหกรณ์นิคมนะครับตำบลหน้าหว่าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญนะครับอ่ะเบอร์ ไลน์กับเบอร์โทรเลยครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ